มานอน
มีค่าอีก
นาน่ารักมาก
มีค่าดิ
คนมีค่าอีก
ขอบคุณค่ะ
เออมีค่ามีค่ามีค่า
เป็นกำลังใจให้หัวใจบวกบวกขอบคุณหน้าใจอีกนะคะ
คนมีค่า
มีน้าไทยลูกยังก่อน
แม่ทินเอามา 100 บาท
100 บาทพอบอก
จะนอน
พอเพราะว่าค่ากล่องด้วย
โอ้ย นอนก็กินเลยนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน
ย้ายปากช่องเลยนะคะรู้สึกว่า
หากล่องค่ะ
<laughs> ต้องหา
จะปวดท้อง
ต้องหา
ตอนนี้กำลังเคลียร์กันนะคะเคลียร์ให้ลงตัวนะคะ
ตอนนี้ต้องหาเคลียร์นะคะ ต้องเคลียร์ให้ลงตัวเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ลงตัวไม่ได้เด้
ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
หก เจ็ด
ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ นี่ก็1 ชั่วโมง 7 นาทีนะคะ ก็ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนี่สีกกอกนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ให้ใหม่นะคะ นะคะ
โอเค เมื่อก่อนนะ
ฮะ
<laughs> เมื่อแล้ววะ
เมื่อก่อนนะ
เอาไปใส่มากบ่เนี่ย
เราไม่มีหนี้กันแล้วนะ
ไม่มีหนี้กันแล้ว
ไปไหนมากบ่
ค่าอัน
ยายฮันนี่มี400บอกมีแต่เหรียญ
นี่
มีอีกเอาบ่เหรียญ30
เอามาเถอะ
ไม่มีวันหลังก็เอา
เพราะว่ามันมีแต่แบงค์ใหญ่ๆ
ขอบคุณนะคะ ทั้ง60ท่านนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ นะคะ
เหรียญน่ะมันมีเยอะอยู่แต่
เอาไว้คราวหน้าเนาะหัวท่านขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หกเจ็ดแปด
ก็ส่วนต่างก็คิดองค์ปู่นั่นแหละ
เก้า
แต่ค่าคอมค่าเสื้อน่ะเขา ก็
หนึ่ง
ให้
สาม
ช่องแบบช่องย่าอาชิช่องโน้นช่องนี้นะ
สี่ห้า
นะคะขอบคุณค่ะนะคะ
หก เจ็ดแปด
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ
เกา
ขอ้อนุญาตลงไลฟ์นะคะ FC นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ใหม่เนาะ
สิบ
เนี่ยมันเห็นมีแล้วเนาะ power bank
บ่มีแล้ว
เอาไม่ได้เอากลับไปชาร์จเลย
เดี๋ยวถ่าเอาของในก็ได้ กลับไปผัดป่าอันไทยบ้านผัดมาไว้ไว้ นับดูให้ครบ เพราะว่าเหรียญจะมี30
โอ้เหรียญ30โอเคไม่นับแล้ว
เคลียร์นะคะสิ่งนี้ต้องเคลียร์
แต่ตอนนี้มันเหลืออยู่2 ขีดให้ใช้ไปกันใช้ด้วยกัน
เหรียญเท่าไหร่นะ เหรียญเท่าไหร่นะ
เหรียญเล็กนะ30เหรียญใหญ่ก็20 20เด้เหรียญ10นะ
โอเคโอเค ก็ เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ต้อง เคลียร์กันนะคะขอบคุณนะคะคุณยุพานะคะ
ต้องเคลียร์นะคะ ค่าน้ำค่าน้ำ <laughs> ขอบคุณไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ไม่รู้ค่าอะไรจะเกิดมามีค่าเนาะเรา ก็ตกเย็นมาก็เคลียร์กันจ้าละวันแล้วนะคะ
<laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะ FC คุณลุงคุณป้านะคะ ชนอยู่บนรถไฟฟ้าค่ะแม่โอ้บอกค่ะจ้า คุณนกบินเดี่ยวค่ะ ไม่รู้ถึงไหนแล้วค่ะคุณน้อยอ่านให้บอค่ะ
คุณ วิลาวันนะคะ สวัสดีนะคะคุณระพีพันธ์นะคะ
สวัสดีครับคุณมณีจันทร์ค่ะขอบคุณนะคะแอด
คุณก
ชนนะคะ
รประภานะคะ
ชนไปไหน
สวัสดีนะคะ คุณ
ขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีครับแม่ทีนแอดนวลมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ <laughs> ขอบคุณเช่นกันค่ะแอดนวลนะคะสวัสดีค่ะแอดน้อยชมพูสวัสดีครับคุณนกค่ะ
ภาษาอังกฤษนะคะ คุณยุพานะคะสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณ ฮันนี่สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะคุณมณีนะคะ
คุณทองเพียรนะคะ
วังเยี่ยมนะคะ
เอาทำไมวันนี้นั่ง
ดู
ขอบคุณค่ะ
สอง
โฆษณาให้เป็น
นะคะ อันนี้ก็จะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ 10 ชั่วโมง10 นาทีแล้วนะคะ
กำลังใจให้แม่ครัวที่นอนนาจ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อาแม่
ค่ะนะคะ
เช่นกัน
ทำไมวันนี้นั่งสองสาว
สาวไปไหนแล้วสาวหนึ่ง
เอาอีสานนี่ไปได้ใช่แบบ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวยังไม่กินข้าวเหมือนกันบอ
กินแล้ว
ดูยังไม่ได้กิน
พรุ่งนี้ช่วง
ปู
หนูยังไม่หิว
บ่ายเขาบอกแล้ว
ก็กินแล้ว แต่ป้าฮันนี่กับแม่บุญถินยังไม่หิว
เพราะว่าปัญหาก็คือน้ำ
เหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ
ไม่มี
คุณทองเพียรนะคะ
กำลังจะกิน
ดูโฆษณา
ล้างถ้วย
ให้กำลังใจนะคะ แม่ครัวที่นอนนาจ้า ขอบคุณค่ะ คุณสากลปุ่มเกวียนบอกค่ะ
ก็
ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณ
รอพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะเดี๋ยวเพิ่งเอามาส่งนะ
ไฟฟ้าสายไหนคะ
นะครับ
รถไฟฟ้าสายไหนคะ ไม่รู้นะคะ เห็
ก็คึกคักคึกคืนนะ FC
นรถไฟฟ้ามาก็ลงไปแบบนั้นแหละเนาะมันไม่รู้เรื่องนะคะนอนนา <laughs> พูดอะไรไปก็ไม่ได้เนาะ ขอตัวนะครับแม่ถินขอบคุณค่ะแอดน้อย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ 1234 Channel ค่ะพี่
แม่ก็ว่าก็สิจุดธูปจุดเทียนเขา
โอ้กล่องเราคืองามเถอะวะ
นวล
โอ
<laughs> มัน้ หล่นมันก็เลยเป็นเองมันเลย
<laughs> เติมไฟ
<laughs> ขอบคุณนะคะ มันหล่น
เฮ้ย
อะไร
ม้านี่ล่ะ
<laughs> โอ้ยน้องๆอยากกินเนาะ
ป้ามันยังมันนี่มันคือหลายแต่มันเนี่ยมันขึ้นนี่คือไล่ไปแล้วก็คือบอก
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เฮ้ย มันจะสิข่าวหดข้าวพัดคนแล้ว
คุณประภาดาถาวิชัยแอดนวลดีค่ะ
มานี่ โตนะกินมัดมือมัด
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ดูน้องหมาก็เยอะใน FC ท่านนะ
น้องหมาก็กินตลอดนะกินตลอดก็ยังยากอยู่
ดู ยัวเยียพัน